สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญกันนะคะ ความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านจับใจความสำคัญ คือการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่าน เป็นข้อความที่ครอบคลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมด ใจความสำคัญ หมายถึงใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้า ครอบคลุมเนื้อความในย่อหน้านั้น หรือเป็นประโยคที่เป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้น ใจความรอง หรือพลความ หมายถึงใจความหรือประโยคที่ขยายความประโยคใจความสำคัญ เป็นความสนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนขึ้น อาจเป็นการอธิบายยกตัวอย่างเพื่อสนับสนุนความคิด หลักพื้นฐานการจับใจความสำคัญ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่า เรื่องที่อ่าน มีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร สี่ นำสิ่งที่ได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเอง อย่าลืมทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะ